สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แม่น หลานนี้อยู่หันละป้าเห็นตัวบางไง กินดุกดักดุกดักอยู่
คำมอส ลำเพลิน Official จ้า
เบิ่งสิได้ปนบ่พี่น้อง เฮ้ยเขามาหาปลาสิได้ปนบ่
นะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยเนาะพี่น้องเกี่ยวข้าวเบิดแล้ว
จะได้ปนไหม
อันนี้ปลาขอนเมื่อวานนี้เพิ่นเอา
จะได้ปนไหม
เมื่อวานนี้เพิ่นก็เอาไปบักหลายเลยเด้พี่น้องจ้า แต่ว่าบ่ได้เก็บของเพิ่นเนาะ
ตกใจหมดเลย
ปลาเข็งจริง พอแล้วพี่น้อง เอ้ยปลาคอ
อุ้ยปลาคอ นี่หนึ่งตัว
เวลายับออกก่อน
เจอหอย
บอกให้บ่เอาหรอกลูก
หอยบ่เอาค่ะเอาแต่ปลาลูก
หอยเยอะกว่าปลาอีก
หนูแทนที่หนูสิเอาอันคันเอาหยังมาให้พ่อ วิทน้ำออก
สิได้เก็บง่ายบ่พี่น้องแต่ว่าปลาหลายอยู่เด้พี่น้องเห็นแล่นลุดลัดลุดลัดอยู่พอ
เจ้าสิเป็นลมก่อนเด้อคุณ
มันอยากเอาไปนะ
แม่อยากเห็นหนูว่ายน้ำไหม
โอ้ย จากมันหยังเนาะ
แม่ แม่
ช่องคำมอด
แม่จ๋าหนูว่ายน้ำอย่างนี้
สวัสดีครับกับช่องคำมอลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ หนูจะไปเหยียบมันค่ะลูกไม่เอา
เนี่ย
เดี๋ยวจะได้ปล่อยลงมาหาอีก อย่ายุ่ง
ดุ้ง
เข้าใจไหมว่าอย่ายุ่ง
ดุ้ง
เพิ่นหาปลาพาลูกเพิ่นหาปลา
แม่หนูว่ายน้ำอย่างนี้
จ้ะ
ถ่ายหนูดูสิ
น้ำล้นแล้ว
ว่ายน้ำอย่างนี้
อะไร
เห
ว่าย
นะ
รอ
น้ำเขาสอนวิธีว่ายน้ำพี่น้องจ้า
ว่ายน้ำซั่นพี่น้อง โอ้ยเบิ่งปลายุ่มยับยุ่มยับอยู่ มันบ่เบิดอีหลี
อู้นู่นน่ะคุณปลาบักหลายนึงพ่อ
มาเลยเนาะ
พุ่นน่ะ
ที่น้ำคาอย่างเยอะแยะเลยเนี่ย
อีหล่าอย่าฟ้าลงไปลูก
เจ้า
อยากจับ
คุณนะ
เออจับเลยจับเลยฉันจับได้อ่ะ
อ่ะจับเลยจับเลยลูกจับได้
ป้าอยู่ขาไหมครับ
มันบ่คุณ
อยู่ขามันยังอ่ะ
เออ เงี่ยงมัน อยู่ขาข่อยดุบดับดุบดับอยู่เลย ไปแล้ว ห่วย จะเฝ้ากูจะจับเอาดอก
<laughs> พี่น้องจับปลาน้ำพอเขาหมดได้จ้ามื้อนี้
เดี๋ยวอยู่กี่ให้มาจับอยู่จับกูแน่จับกูแน่สิว่าดิพุ่นน่ะ
ผู้ละบุ ผู้ละปื้อ
อู้พุ่นน่ะ ด้านหลังของคุณ บ่ทันได้ไปอันก่อนที่สิไปอัน งานพี่น้อง ถึงไข่ได้เนี่ยจ้ะพี่น้องไข่แล้วไข่เบิดคืน
ไข่สิน่ะ
แม่นจ้ะแล้วไข่แล้วไข่
นอนน้ำบ่ล่างอ่ะ
กลับมาจากกันงานบุญกฐินบ้านโอโมแล้วก็นอนสมเลยแล้ว
ฝนตกสิคือไข่ไม่จังได
บ่แล้วไข่แล้วไอแล้วก็เป็นขี้มูกเป็นเสลด
ลูกป่าไปพี่น้องยึด
โอ้ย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 
ทั้งดาดทั้งหมดผู้
ของดูนี่
พี่น้อง ป้าด
ไปแล้วไป
ป๊า
พูละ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 
น้ำมือ
ด
ไปน้ำมือข่อยกับมีไหม
พูละพูละ
คุณเบื้องหลังป่าคุณด้านหลังคุณน่ะ
เจ้ามันติดพัง
นั่นจับได้แล้วมันเป็นนี้
ยายนั่นน่ะ
น้ำมันดัน
ปลาไหลอีหลีพี่น้องปลาคอนขนาดเพิ่นเอาไปซองทางสีเลยเด้เนี่ยพี่น้อง
ของทางสีแล้วเมื่อวานนี่ลุงหลีดก็ได้ไปถุงนึง
เออเพิ่นเอาไปซองทางสีแล้ว
ลุงหลีดก็เอาไปถุงนึงเมื่อวานนะ
เจ้าเป่งหมาแล้วมันสิแล่นมาน้ำอ่ะ มันบ่ให้มันไหลไปทางพุ่น
บ่ไหลไปพุ่นจ้ะเด้
เป่ง
ไหลไปพุ่น
น้ำมันดัน โอ้อยู่นี่ไหม ไปแล้วไปน้ำมือกันนี่
เดี๋ยวค่อยเป่งเหรอ
โอ้ยไปแล้ว ตายเถอะเว้ย โอ้ย
ลูกตาลไปเอากระชอนเรามาตักไป
เออแม่นอยู่ เดี๋ยวนี้มาตักไปล่ะไป
หนูไปเอากระชอนเราไปเถอะคุณมุกปลาเขียงไงอยู่ตีนเจ้า
จับเอาแม่พี่มอด
หนูอย่าเพิ่งไปเปิดน้ำนู่นมานะออกดิ
อีหลาออกก็ลูก
อย่าเพิ่งเปิดตัวนี้นะ
อีหลาจะฝ่าไปย่ำแม่นที่เขาให้ตีนแม่
หามันนี่ก็ได้
เนี่ย
แม่
แทนที่สิถิ่มใส่กระมังเด้อเดี๋ยวนี้
เธอ อีหลาไปเอากระชอนไปกระชอนที่แม่กองกะทิน่ะไปไง
ขี้ข้านเอา
เอามันตักง่ายไหมอีหลาค่อยบ่เรียนมัน
อีหลายังค่อยจับปลาได้เลยลูกเด้อไปเร็ว
แม่นจ้ะมันค่อยบ่นั่นมืออีหลาแหม
แม่ไปเอาให้ไป
โอ้หลายคักเจ้า
โอ้อยู่ในอันดินทราย
มันหมุนดินอยู่
โอ้นั่น เหยียบก็มี โอ้นั่น
อุ้ย ตื่นเต้นน้ำปลาขอนพี่น้องมามาจับปลาขอนน้ำกันพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยแม่คุณมากับลูก
โอ้เหยียบตายก็มี
ปีนั้นแล้วเอากับลูกตาลอยุ่น
โอ้นั่นไปแล้ว
เอากระวังได้ไหม
ได้ยังฮือมาอัน กันไว้จักหน่อยฮึ บ่ได้เด้อนี่ไปหมดเลย เดี๋ยวตัวนึงนี่ตัวนี้
บ่มีแล้วต้อง
โอ้หอยรถเหยียบแล้ว
เอานั่นคุณนั่นที่เป็นเจ้าผูกเปน่ะสีเขียวๆน่ะ
แสลมเจ้
ที่เจ้าฮอนซ้ายกับลูกกันไหม
อีหล่าจะฝ้าไปย่างทั้งนั้นไหมลูก
ขี้หาบ่ได้หา
เออหาเลยลูกหาได้ลูกหาได้ หาเลยค่ะอีพ่อวิทย์น้ำออกมาทั้งปลาทั้งนี่ออกมาน้ำกันไปแล้ว
มันนี่ตายแล้ว
ใส่
เนี่ย
หมู่บ้านนี่เด้เนาะ
เออ
ก็จะขึ้นหมู่บ้านนี่แหละบืนหมู่บ้านนี่แหละ
เหม็นแล้ว
น่ารักกินปลาเหม็นๆนี่เพียง
อีหล่าหามังนี่ก็ได้
ใช่ละคือบ่เห็น
อีหล่าหามังนี่ได้ปะ
โอ้พี่น้องปลาคอซ้ำ
อีหล่าจะฝ้าไปเล่นทั้งนั้นนี่ลูกพี่ดา มาโดนมาก่อนลูก
เดี๋ยวน้ำจะขึ้นมาลูกน้ำมันจะไหลลงมา
น้ำจะไหลลงมา
บ่ได้หาแตะทู
นี่ได้อุปกรณ์ซอยแล้วพี่น้อง นั่นน่ะ เอาวางต่ำๆลูก นะคะ ได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวนึง
พี่น้องบักลายนึง
อีหล่าอย่ามาอีกอีหล่าอย่าเข้ามาใกล้ๆเออนี่แหละเอามันตรงลงน้ำซะละลูก
ที่ได้ไปไต่
จ้า
ไม่ใช่สองตัวแล้ว
เฮ้ย3ตัวแล้ว
สดสดสัดสดสัดอยู่ ตัวใหญ่ได้หนังข้างหลัง
อีหล่าอย่ามาทางนี้อีกอย่ามาหาพ่ออีกลูกมันไกลไปเออลูก พ่อจะได้ไม่ต้องยื้อไกลลูก
โอ้ปลาไหม
เดี๋ยวค่อยเอาตัวน้อยๆเข้าไปปล่อยเอาตัวใหญ่มากิน
ไม่มีตัวซ้ำขีตานะ
แม่ปล่อยแน่แล้ว
ปาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะคุณ
ปลาก่อนพี่น้องปลาก่อน
มือพุ่นน่ะพี่น้องจ๋า
จับเอาแน่นะมันสิมุนขี้ตมเด้อเห็นแล้ว
เอาจะสาดไก่ไหม
หนูก็ นี่นะ
เออเฮ็ดตรงๆสิแม่ลูกบ่ต้องดึงเอาวางไว้ซื่อๆลูกบ่ต้องดึง จ้าเขาบ่ต้องดึงเขาจับไว้ซื่อๆ
พ่อเอาหนูมาจับทำไมอ่ะ
มึงป่าด้วยพุ่นล่ะมึงป่าด้วยพุ่นล่ะ
หนูก็โดนพ่อด่าอีก
ไม่ด่า
ไม่ได้ด่าแม่พ่อบอก
มันอยู่ตรงนั้น
เออเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาลูก
อุ้ยอยู่ตีนเจ้าอยู่ตีนเจ้าว่ะ โตบักใหญ่
ดูปลาดูพี่น้อง
อยู่ตีนแล้ว
แม่ปล่อยได้บ่ แม่
ปลาไหม
อีแม่
จ้า
ตัวนึงอ่ะ
ปล่อยได้บ่
ปลาคอได้หนาน้ำมัน
พี่น้อง
อีแม่
อู้
อีหลา
จ้าจ้าอีหลาวางไว้เลยลูกวางไว้เลย บ่เป็นหยัง คุณเอาขึ้นเนี่ย เอาขึ้น มาเอาเทใส่นี่ก่อน วางไว้เลย เดี๋ยวค่อยไปคัดเอาขี้ตมออก เออจับซอยใหญ่ๆโอเค นั่นละ
อีกอีก
เอาปลาคอ
ปลาคอเต้นออก จับไม่ได้
อุ้ย อุ้ย
นี่ปลาคอตัวนี้ไง เนี่ยนี่บวกเนี่ย
เด้อ
จ้า ปลาเนี่ยพี่น้อง
จับ
จับไปกับคู่ลูก
จับ จับใส่คู่เลยลูก
เอามวนๆน้ำกันพี่น้อง มวนมวนมวนสำหรับการหาปลาขอนมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมหัวหน้ากับฝากไว้สักนิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
จ้าเอาใส่เลยลูก
แล้วๆสิได้หน่อยได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่น้องสวัสดีจ้า
ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณอุ้ยปลาตัวใหญ่เลยลูกตาลลูกตาลได้ตัวใหญ่ๆเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคนจ้า
อู้ ตัวนั้นยังไงผู้ละบอดอยู่ทั้งผู้ละ
สุขสำบายอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยทุกคนจ้า สวัสดีจ้า